สวัสดีทุกคน สนุกไหม ตรงเป้า ทำได้ดีมาก โอ้ เสียใจด้วยนะซันนี่ ทำแบบนั้นไม่น่ารักเลยนะ พวกเธอกำลังมองอะไรอยู่ กระเช้าบอลลูนงั้นเหรอ ชิลลี่ เธอต้องขออนุญาตก่อน โอ้ไม่ไม่นะชิลลี่ อย่าแม้แต่จะคิด มาทิลด้า เจ้ารถตำรวจกำลังลาดตระเวน เธอจะผ่านไปเฉยๆไม่ได้นะ ดูเหมือนสถานการณ์จะเปลี่ยนไปนะ บอลลูนลอยขึ้นไปแล้ว เธอขึ้นไปสูงมากเลย ทุกสิ่งข้างล่างดูเล็กลงไปเลย เกิดอะไรขึ้น เบอร์รี่ เธอเวียนหัวเหรอ เธอต้องหาที่ลงจอดแล้วล่ะ เธอไม่รู้วิธีลงจอดงั้นเหรอ เธอควรไปขอความช่วยเหลือนะซันนี่ เพื่อนของเธอลงมาไม่ได้ ตอนนี้เข้าใจแล้วใช่ไหมว่าการเอาบอลลูนขึ้นมันเป็นไอเดียที่ไม่ดีเลย ไม่เป็นไร ไม่ต้องกลัวนะ ใช้ท่อดับเพลิงของเธอทำให้ไฟเบาลง ระวังด้วย อย่าให้ไฟดับ จับเอาไว้ ซันนี่ไปหาเบาะมาให้เพื่อเธอจะได้ลงจอดอย่างปลอดภัย เย้ซันนี่ หวังว่าพวกเธอจะได้รับบทเรียนนะ ต้องขออนุญาตก่อนเสมอ ก่อนที่จะหยิบของที่ไม่ใช่ของของเรา ดีมาก ตอนนี้ไปเล่นม้าหมุนกันดีกว่า อย่างน้อยมันก็อยู่ที่พื้น ดูเหมือนเธอจะยังไม่ได้รับไอศกรีมในตอนนี้นะเด็กๆ
Huh? Hmm. Uh-uh. Hey! Yeah! Hey! Whoa! Hmm.
เธออยากไปที่ฟาร์มของเบนและอบขนมพายกันไหม
<laughs> Wow! Yeah! Yeah! Ah.
นี่คือผักอะไร ใช่แล้วชิลลี่ มันคือแครอท
Uh-huh.
เก่งมากแบรี่ ผักชนิดนี้คือมะเขือเทศ
Uh-huh. <laughs> Huh?
เอาล่ะเด็กๆ เธอรู้ไหมว่านี่คือผักอะไร ใช่แล้วซันนี่ นี่คือมะเขือม่วง
Hmm. Uh-huh. Oh. <laughs> Huh? Hmm. Huh? Wow. <laughs> Wow. Oh. <laughs>